โลเลยครับ
สวัสดีครับ
นาโอมีอะไรบางผมมาครับเพิ่งกลับจากโรงเรียน
เอาย่อยๆหรือเอาหลักๆ
แล้วแต่เลยครับย่อยๆก็ได้ครับ
เอาหลักๆนี้ตูมเดียวท่วมเลย เอา90 ปีไปแล้วกันเอากี่องค์
สององค์ก็ได้ครับสององค์
องค์นะนี่ดูนี่สวยๆ
โนครับขอยืมกล่องได้ไหมครับ
โอ้กล้องก็ไม่มี
ลืมมาครับไปโรงเรียน
เอาแบ่งไปทำกินนะ องค์ละ1,500อายุ90 ปีหลวงปู่หลิว นี่วิงวิงเลย ดูผิวดูผิวนี่100%สองโค้ดนะสองโค้ดดู ซ้ายขวา โค้ดเต่ากับโค้ดพุทธ มีโค้ดเต่านี่โค้ดพุทธ
ลดได้ไหมครับนาโอหรือว่าได้แค่นี้เลยครับ
ลดไม่ได้แล้วอันนี้ราคาแบ่ง
โอเคครับนาโอ
มีกิน
3,000นะครับ
โอเครู้เรื่อง แหมวันนี้สดด้วย
นี่ครับนาโอ ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
อ๋อเจมส์สวัสดีครับพี่
ไปด้วยนะเห็นนะเห็นซื้อขายนะในเหตุการณ์นะไปด้วย
ก็ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเค รู้เรื่อง
ครับ
อย่าบังนะ
ครับ
คืออะไรอ่ะ
พี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เออ
กินขนมปังกูด้วย
หิวครับพี่หิว
อ๋อโอเคโอเค
เพิ่งกลับโรงเรียนไม่ได้กินอะไรครับ
เพิ่งกลับโรงเรียน
แต่มีพาแบ่งครับพี่
Okay.
ขนมกูไม่พอ
ครับ
แบ่งพักกูอีก90 ปีเท่าไหร่
เอาองค์ละ4,500ครับพี่เอ้ยคู่4,500คู่4,500ครับ
คู่4,500คู่3,000แล้ว
หมูไม่ไก่4,500ไม่ได้ครับพี่
น่ารอดหรอกมั้ง4,500แพงไป3,800
4,000พี่ไก่
นั่นไงนั่นไงนั่นไงกูคิดไว้ในใจไม่ผิดเลย ทำไมซื้อหวยไม่ถูก4,000
ครับพี่
กูซื้อในใจไม่ผิดเลย ครับ4,000ครับ
ขอบคุณครับพี่
เอาขนมมากินให้หมดเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ทุกวัน แล้วก็ซื้อมันทุกวันเหมือนกัน
เอาดิยอด
พี่เจมส์ผมขายไปกำไรไม่เยอะครับพี่พี่เจมส์นั่งรวมว่าคนละ200นะครับพี่
อะไรได้เท่าไหร่เนี่ยกำไรเท่าไหร่
ผมขายไปกำไรคนละ200ครับพี่400
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้
ขอบคุณครับพี่